กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็ได้มาติดตามตัวเลขกับป้าติ๋วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดหนึ่งที่ป้าติ๋วเคยไปภาพพอเที่ยงไปขอโชคขอลาภอยู่ที่ต้นไม้ ปรากฏว่าได้5859งวดนั้น ฉะนั้นเนี่ยป้าติ๋วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แม่น ที่พาไปขอแต่ว่างวดนี้ป้าติ๋วเพิ่นฝันครับท่านผู้ชมฝันเห็นผีพอเพิ่นมาบอกสงสัยจะมาบอกเลขมาให้โชคให้ลาภก็บ่แน่นอนก็บ่ฮู้จักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วเราต้องไปถามเบิ่งจากปากป้าติ๋วว่าเพิ่นมาบอกเลข สองตัวเป็นตัวใด ไปเลยครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างไปฟังจากปากป้าติ๋วพร้อมๆกันเลยครับว่าเลขที่ผีพ่อเพิ่นมาบอกเป็นตัวใดครับผมเนาะ โอ้ครับเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีครับป้าติ๋วกราบสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้า
แต่ก่อนกับป้าติ๋วนี่นะครับที่พาไปเอาเลขอยู่ที่ต้นไม้เนาะป้าติ๋วเนาะงวดนั้นที่คนเห็น5885เนาะ
จ้า จ้า จ้า
กอก85ยี่ดีครับท่านผู้ชม งวดนี้พอเที่ยงได้ยินข่าวว่าป้าติ๋วฝันก็เลยฟ้าวมาติดตามเอาตัวเลขไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะฝันว่าจังไหนเนี่ยป้าติ๋วบอกสู่ FC เพิ่นฟังเนี่ย
ฝันเห็น แม่ใหญ่ฝันเห็นแม่ใหญ่ ฝันเห็นแม่ใหญ่แต่ก่อนแต่เก่าก็เคยฝันเห็นเรามันก็ เคยออกตั้งแต่5885ตัวเก่านี่แหล้วตัวขึ้นก็ออกตัวงวดก่อนตีกับ บาดมันคือรุ่นมาฝันเห็นเฒ่าพ่อบาดนี่ เห็นเฒ่าพ่อคันฝันเห็นเฒ่าพ่อมันเป็นเก้าฝันเป็น9559บาดนี่
โอ
เออ้ ฝันสันซ้อนต่อกันทั้งสองคืนเลย
คันฝันเห็นยายสิเป็น8558 แต่ว่าคันเห็นพ่อใหญ่นี่สิเป็น9559
แม่น แม่นแต่ว่าบ้านเลขที่อันยายอันตัวยายฝันอยู่บ้านมันเป็น59บ้านเลขที่เฒ่าพ่อมันเป็น58บาทนี่
โอ้ ฝันว่าจังไดป้า
ฝันว่าอันเพิ่นมีงาน จักมีงานอีหยังแต่ว่าเพิ่นใส่เสื้อขาวอะนะจักงานหยังใส่เสื้อขาวเพิ่นไปงานก็ได้ไปพ้อกันเนาะ
อ๋อ ครับ
แม่ใหญ่ก็มาคือกันบ่เออมาคือกันละเพิ่นว่า
ไปซอยงานวันซะ
ไปซอยงานฝันว่าไปซอยงานฝันเห็นเล่าแต่ว่าฝันแต่เก่าแต่ก่อนก็เคยเป็นเลขตัวนี้แล้ว 8558
โอ้แต่ว่าเราเสียทั้งสองคนหรอบ่ป้า
อันแม่ใหญ่ท่านได้เสีย
ไม่ใหญ่พันเสีย
แม่นเสียแต่เฒ่าพ่อ
แต่พ่อใหญ่
เสียแต่พ่อ
ครับ
แม่ใหญ่ ฝันเห็นเฒ่าพ่อก็ว่ามัน5995แล้วฝันเห็นแม่ใหญ่ก็8558นั่นติ ฝันยามใดมันหั่นอันนี้อยู่ได้แต่ว่าฝันงวดนี่จักมันสิเป็นจังไดแล้ว <laughs> ฝันกูเทื่อมันก็คิวก็อันนี้อยู่หั่นแล้วแต่ว่าฝัน
ไก่แค่เป็นแนวทางเนาะป้าเนาะ
จ้า
ให้แค่แนวทาง
จ้า จ้าในแนวทางท่านแล้ว
ไป
จ้า
ซอยงานวันซะ
จ้าไปซอยงาน จังมันเป็นงานศพนี่แหละก็ว่า คนหลายหลายเพิ่นก็นั่งอยู่ก็ว่า
อ๋อ
เพิ่นก็นั่งอยู่เพิ่นว่า ห้วย ยายก็มาบ่เออมาคือกันละเพิ่นว่ามาซอยงานเขานี่ละเพิ่นว่า
ครับ
ก็ถามเพิ่นเท่านั้นล่ะก็บ่ได้ฝันดนก็คืนรุ่นมามาฝันเห็นพ่อใหญ่อีกบาดนี่
เห็นพ่อใหญ่นี่ไปไสครับจะเห็นเพิ่น
ฝันพ่อใหญ่ฝันว่าพ่อใหญ่นั่งอยู่เฮียนบาดนี่เฮียนเพิ่นแต่เพิ่นตายแล้วนี่ฝันว่าเพิ่นนั่งอยู่เฮียนเพิ่น
งานเพิ่นบ้านเลขที่ตัวใดป้าติ๋ว
58แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดเป็นหาเก่าได้ล่ะ
เป็น59
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่น58
แม่น
โอ้ บ้านเลขที่58แต่ว่าพ่อใหญ่คันฝันเห็นยามใดมักจะเป็น59
หาเก่ามาในที่เจ้าของ
อายุเพิ่นหลายปานใด
อายุเพิ่น ว่ามัน64 65บ่ ถ้าตาย ประมาณนี้ล่ะ
64 65
แม่น
ช่วงเพิ่นเสียวันซะช่วงนั้น
แม่น
อ๋อ
64เต็มอย่างเขา 65อายุเพิ่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ใหญ่เดือนบ่ฮู้ว่าอายุละหลายปานใด
เอาบ่ได้อยู่นำกันบ่ป้าติ๋ว
บ่แม่ใหญ่นี่คือน้องแม่ไดบ่แม่นนี่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ตายไปแล้ว
อ๋อ
อายุเพิ่นก็ซ้ำกันล่ะ64 65ซ้ำกันติ
อ๋ออันนี้เป็นน้องแม่
แม่น้องแม่
น้าสาววันซะ
น้าสาวหลาเพิ่น
อ๋อ
แต่ว่าฝันเห็นเรายามใดบ่ออกแต่เด็กบ้านเด็กที่อีแม่ได้ล่ะ
<laughs>
<laughs> ฝันเห็นเรายามใดออกแต่บ้านเด็กที่พวกอีพ่อน่ะ
โอ้
แม่นว่า58กับ85ปีมันออก85 58รู้ๆนั่นพ.ศ. เท่าไหร่เนาะ60หรือเท่าไหร่ดอกฝันเห็นเราดูก็ออกดูออกแต่85 58ก็ยังว่า ปีนั้น
อันก่อนสิฝันคืนนั่น ฝันว่าเห็นลูกชายนั่นเลขออก
ฝันเห็นลูกชายบวชศิกใหม่บวชได้22ปีแล้วบวชศิกใหม่บ้านนี้เพิ่นไปสอนนักเรียนคือเก่าเพิ่นอยู่วัดคือเก่าบ้านนี้แม่เพิ่นจักไปหยังก็ไปหาเพิ่นน่ะแต่คนหลายหลายเอ้า ขึ้นรถเฮ็ดหยังล่ะลูกห้วยขึ้นตัวเขาจับได้เดียวนี่แม่เพิ่นว่าอ้าวจับเฮ็ดหยังล่ะลูกจักบ่ฮู้คือกันจักก็จับสาเหตุหยังเพิ่นว่าบ้านเพิ่นมาออกอันพ.ศ.เกิดเรา เราเกิดพ.ศ. 22แต่มันออกอัน92นะบางหันที่ผ่านมานะบัดก็มาฝันเห็นแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่นี่ต่อกันเลย
โอ้
ฝันต่องวด
3คืนเลี่ยนกันเลยบัดก็เศร้าฝันเลยว่าฝันเลย
ฝันต่อกันเลย 3คืนซ้อนเลย
ฝันแต่เลยแม่น ฝันมืออันฝันเห็นลูกชายฝันมืออันเลขออก
เออ
ฝันมือรุ่นมาเลขออกแล้วฝันเห็นแม่ใหญ่
เออ
มือรุ่นมาอีกฝันเห็นพ่อใหญ่ว่าเศร้าฝันบาดนี่
<laughs> แต่ว่าคติเป็นเลขก็จะเป็น58 5 58 59จังซี่บ่
แม่น 58 59อันเนี้ย
ป้าติ๋ว
แม่น
58 59ครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลข58 59นี่ผู้ได้ยินจากป้าติ๋วเนาะส่วนมากบ่ค่อยได้ยินมีแต่มีศูนย์
บ่ บ่
มาแต่หม่องใดก็มีแต่ศูนย์ศูนย์มีแต่คนศูนย์
บ่ บ่ไม่ใช่คนศูนย์บ่
ครับ <laughs> มีของป้าติ๋วออกว่า58 59แตกต่างหมู่เลยสี่กดก็ไปเรื่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จะลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านไหนอาจจะชื่นชอบเนาะ58 59นี่ก็ มันก็มีงวดนั้นเนาะที่ไปอยู่ต้นไม้น่ะเนาะป่าเนาะเอาไปขอน่ะเนาะเขาเจ้าก็เห็นตรงๆในงวดนั้น
แม่น แม่น ต้นข้าวก็ได้ 59
58 เนาะ ต้นมะพร้าวก็ได้59
0 0 059
ครับลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันออกตัวกลับเด้ตอนนั้นก็ เห็นวันเพื่อนก็บอก95เด้59เด้ออก05ก่อนเด้ มันตอนนั้นเอาตัวต้องหันทันหมู่เพิ่นบอกว่าเห็นตั้งแต่58 85
แม่นกอกงวดนั้นกอก85บ่
แม่นเจ้าของ <laughs>
ออก 85ใน58นี่ล่ะ จำบ่ได้
ว่าไปเห็นเด็กหากับเด็กเก่า
<laughs> ป้าติ๋วเห็นหากับเก้าแต่ว่าอีกคนไปนำกันเห็นหากับ8ว่าซั่นมันก็ออก85 58ดีๆนะครับงวดนั้น
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น
งวดนี้คันส่วนตัวป้าติ๋วนี่ก็ฮะ
เจ๊บัวตัวเพิ่นว่าเลข8คักๆได้อันป่าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่า58มันจะว่า
เฮ้ยป้าติ๋ว คันงวดนี้คันป้าติ๋วว่าคันป้าติ๋วเป็นคนมักจะมักตัวใดระหว่าง58กับ59
58กับ59นี่บ่
ครับ
คันฝันแนวนี้ว่ามัน58มักนี่แหล้ว58มักอยู่59ก็มักคือกันแต่ว่ามัก58อยู่หลายกว่า
มัก 58หลายกว่า59
แม่น แต่ว่าก็สิซื้อขึ้นซื้อลงหั่นล่ะซื้อนำกันนั่นล่ะ
ก็ต้อง แม่นอยู่กับ4 57 58 59เนี่ยเนาะ
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงขึ้นลงอยู่หั่น
ลอตเตอรี่ก็ซื้อมาแล้วเด้ใบหนึ่ง
บ่
<laughs> ซื้อมื้อเช้านี่
<laughs> จัดไปแล้ว58วันซะ <laughs> เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณาเบิ่งครับผมตัวเลขของป้าติ๋วครับผมเพราะป้าติ๋วเองช่วงนั้นก็ได้พาป้าติ๋วไปขอเอาอยู่ต้นไม้
แม่น ซื้อใบหนึ่ง โศกให้มานำกันเด้อให้มันแม่นเด้อฝันผู้เทื่อกันฝันแนวนี่มันแม่นอยู่หั่นล่ะแต่ว่าฝันงวดนี้มันจักสิจังไดล่ะก็บ่ฮู้คือกันล่ะแต่ว่าขอให้มันแม่น
คนฝันแม่นก็แม่นคือเก่านั่นล่ะ
<laughs>
ก็ให้แค่เป็นแนวทางคือว่าล่ะครับผมให้แค่เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของ
โศกให้มานให้มันแม่น
อันงวดวันที่1 กรกฎาคมเนาะครับผมเนาะ มันก็ตัวเลขตัวนี้แปลกอยู่ครับ58 59นี่เพราะว่าไปทางไหนก็ส่วนมากจะเห็นได้ยินแต่ว่า00เพิ่นว่า
ว่า
00มีป้าติ๋วมา58 59ก็บ่แน่ครับอาจจะเป็นตัวเลขของมันจะออกของงวดวันที่1 กรกฎาคมก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเพื่อว่าท่านใดชื่นชอบหาเป็นตัวเลขที่ตรงอกตรงใจก็ท่านผู้ชมคิดไว้อยู่แล้วเนาะ58 59แต่ก่อนขึ้นฝันแนวนี่เห็นเพิ่นนี่จะแม่นโลดเป๊ะโลดแม่นบ่
แม่นแม่นเดินเด้อคันฝันคิวคือเก่าได้ล่ะ <laughs> คันคือตั้งแต่มื้อวันที่16ก็คือฝันคิวอยู่ได้ล่ะ
ก็จะเกี่ยวคือเก่านั่นล่ะ
แต่ว่าโดนๆมาฝันมาหลายเดือนน่ะล่ะ
มันก็มาฝันนี่แม่นบ่แต่ว่ากระโดดน่ะเนาะแต่แปล
เฮาก็มาฝันเฮาก็มาฝันเดือนก่อนกับเดือนนี้ล่ะ แม่น
ตัวเลขพุ่นเนาะ
แม่น
เอาครับผมสุดท้ายนี่ก็
โดนแล้วเป็นเดือน2 เดือนล่ะ
ขอขอบคุณป้าติ๋วนะครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเล็กไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะ
จ้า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 โชคให้มานเด้อจ้าให้แม่นเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
ตัวเลขก็ยังป้าติ๋วบอกแล้วครับ58 59แต่ว่าป้าติ๋วจะมัก 58หลายกว่า
ให้โชคให้ลาภ
ไผมากก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ